สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผม Mink OverALL Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมมาในคลิปนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องของมอเตอร์ไซค์อยู่เช่นเคยนะครับผมจะเอาเจ้า xmax ของผมเนี่ยจะไปเยี่ยมร้านนั่นก็คือร้านน้าเอกอะไหล่ซิ่งนั่นเองนะครับผมจะไปทำอะไรเดี๋ยว ชมกันเลยครับ ครับแล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านน้าเอกอะไหล่ซิ่งนะครับผม วันนี้ผมก็นำเจ้า xmax ของผมนั้นมาเปลี่ยนเป็นล้อทอง 2021 นั่นเองนะครับผม เนื่องจากว่าสไตล์แต่งรถของผมนะครับจะชอบแต่งแบบว่า เรียบๆนะครับไม่หวือหวามากเพราะว่าผมกลัวจะเบื่อวันข้างหน้านะครับและในขณะนี้ครับก็กำลังทำการสลับล้อกันอยู่นะครับ ซึ่งก็ งานเข้าอีกนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามี เหล็ก แทงเข้าไปในยางนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ น้าเอกจะทำการแทงหนอนให้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในร้านน้าเอกนะครับน้าเอกให้เกียรติในการมาให้การสัมภาษณ์นะครับผมเดี๋ยวเจอน้าเอกเลยนะครับน้าเอกสวัสดีครับ ตอนนี้น้าเอกที่ร้านเนี่ยรับทำอะไรบ้างครับผม
ก็หลักๆจะเป็นซ่อมรถอุบัติเหตุ นะครับรถล้มรถชนมานะครับซ่อมด่วนนั่งรอได้เลยนะครับแล้วก็เป็นพวกอะไหล่แต่ง เครื่องยนต์ทำหมดนะครับในการผ่าเครื่องเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชาร์ป ก็รับทำทุกอย่าง
โอเวอร์ฮอนเครื่องอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับนั่งรอได้เลยเหมือนกันครับ
แล้วก็จะมีแบบพวกของแต่งก็มี
มีพวกโช้คแต่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโช้คทั่วไปครับเป็นมือสองมือหนึ่งก็จะเป็น Öhlins นะครับส่วนใหญ่ผมจะขายจากของ Öhlins เพราะว่าหนึ่งเลยขายแล้วจบไปเลยไม่ใช่ว่ามานั่งเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวนิ่มไปก็จะเป็นตัวนี้เลยที่ผมใช้อยู่เลย
แล้วก็จะมีเป็นพวกงานสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับงานสีก็จะเป็นงานสี 2K ครับสีที่มีตัวอย่างไว้ลูกค้าชอบก็โอเคแต่ถ้าไม่ชอบมีแบบสีมาเรารับทำให้ได้หมดครับงานล้อครับล้อโครเมียมล้อสี 2K ครับ เหมือนกันครับอยากได้สีไหนเราก็ให้ลูกค้าเลือกถ้าลูกค้าไม่ชอบหน้าร้านก็สั่งได้
เป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับที่อยากจะทำไม่ว่าจะชนหนักชนเบาหรืองานซ่อมเครื่องจะ ทำ modify ด้วยไหมครับผม
ครับผม modify ครับผม
modify ก็คือทำกำลังอัดทำลูกใหญ่
ทำกำลังอาจทำลูกใหญ่ได้ครับ
อ๋อ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับที่เพจน้าเอกเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่ข้างหน้านี้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับได้ล้อทองสบายใจแล้วเอาเป็นว่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ